สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเป้าหมายหลักในการยกระดับรายได้ของครัวเรือนให้ได้รับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี ตามโครงการไทยเข้มแข็งเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ นายบัญญัติแซ่ลิ่ม ชาวบ้านตำบลปะเสยวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นครอบครัวที่ผ่านการทำประชาคม ที่ครอบครัวมีรายได้ในครัวเรือนไม่ถึง หกหมื่นสี่พัน บาทต่อปี และมีความต้องการฝึกอาชีพ เพื่อต้องการยกระดับรายได้ของครอบครัว ซึ่งได้รับการช่วยเหลือด้านอาชีพ จากหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ตามโครงการไทยเข้มแข็ง โดยนายบัญญัติแซ่ลิ่มประสงค์เข้ารับการฝึกอาชีพในสาขาช่างทำกรงนกกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมเข้าฝึกอบรมเป็นเวลา หกสิบ ชั่วโมง ปัจจุบันหลังสำเร็จจากการฝึกอบรม วันนี้เขาได้นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรม และได้รับเครื่องมือไปประกอบอาชีพในการทำกรงนกให้กับลูกค้าเพื่อนบ้านในหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียง ทำให้วันนี้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
โดยโครงการไทยเข้มแข็งนี้นะครับ กำกับดูแลโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นผู้ดูแลในภาพรวม สำหรับโครงการไทยเข้มแข็งนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีมากสำหรับประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี นะครับและก็จังหวัดอื่นๆที่เป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือบุคคลซึ่งมีรายได้ ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจะได้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพนะครับโดยโครงการฝึกอบรมวิชาชีพนี้นะครับการฝึกอบรมอาชีพตามความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ โดยฝึกอบรมหลักสูตรละ หกสิบ ชั่วโมงครับการฝึกนั้นทางโครงการก็จะมีทั้งค่าวัสดุ ค่าตอบแทนวิทยากรให้แล้วก็ค่าเบี้ยเลี้ยงในระหว่างฝึกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ผ่านการฝึกอบรมนะครับ เพื่อที่จะมีความพร้อมที่สุดก็คือโครงการนี้ก็จะ มอบเครื่องมืออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพให้ด้วยในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเพื่อให้ชาวบ้าน นำเครื่องมืออุปกรณ์เหล่านี้ไปประกอบอาชีพทางหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็ได้ พยายามที่จะสอบถามติดตามกลุ่มผู้ผ่านการฝึกทั้งหลายนะครับว่าได้มีความก้าวหน้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเราก็จะเติมเต็มให้เขาในส่วนของการประกอบอาชีพต่อไป
เมื่อก่อนผมยึดอาชีพ ประมงออกทะเลเป็นลูกน้องเรือเขา รายได้ก็ไม่ค่อยดี เวลามีมรสุมก็ออกทะเลไม่ได้ ก็ ดีได้มีโครงการไทยเข้มแข็งเข้ามา ได้มีบัณฑิตแรงงานมาติดต่อ ผมก็เลย เลยรับเข้ารับการอบรมฝึกฝีมือมา ก็ได้หัดทำกรงนก ช่างทำกรงนก ตอนนี้ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นรายได้ดีกว่าเมื่อก่อนมาก
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สบต.ของเราทุกคนมั่นใจพึ่งได้ นี่ก็เป็นความสำเร็จด้านอาชีพของผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการไทยเข้มแข็งของรัฐบาลในการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวและชุมชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้ต้องฉลอง
ด้วยหนึ่งในสี่ Moisturizing Cream พร้อมวิตามิน E และ F ใหม่ Dove Whitening Deo ช่วยบำรุงถึงชั้นผิว ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น
เราก็เห็นความแตกต่างได้
ความกระจ่างใสในแบบ Dove เกิดจากการช่วยบำรุงถึงชั้นผิว
ทองคำแท้ผสานส่วนผสมลดเลือนริ้วรอยประสิทธิภาพสูงสุดของ Pond's Pond's Gold Radiance ใหม่ พิสูจน์แล้วว่าช่วยฟื้นบำรุงความหม่นหมองแห่งวัยได้ทั้ง สี่ มิติ ริ้วรอย สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวแห้งกร้านและความหมองคล้ำ คืนผิวเปล่งประกายแห่งวัยเยาว์ให้คุณ ด้วย Pond's Gold Radiance พิเศษ Day Cream เพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ใหม่ไอศครีม Wall's Selection fruit salad อร่อยเต็มอิ่มกับสลัดผลไม้เต็มคำ ในไอศครีมเนื้อเข้มข้น Wall's Selection ให้วันสุดสัปดาห์ของคุณเป็นวันสุดพิเศษ